S-Mart AWC Clinic เปิดตัวสาขาใหม่ Intercontinental ภายใต้แนวคิด Boutique Luxury Wellness เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด S-Mart AWC Clinic คลินิกสุขภาพและความงามแบบองค์รวม เปิดตัวสาขาใหม่ที่โรงแรม Intercontinental กรุงเทพอย่างเป็นทางการ ตอกย้ำการเป็นผู้นำด้านการดูแลสุขภาพ เชิงป้องกันและการชะลอวัย ภายใต้แนวคิด Boutique Luxury Wellness ที่ผสมผสานวิทยาศาสตร์การแพทย์เข้ากับการบริการระดับพรีเมียมอย่างอบอุ่นและจริงใจ บรรยากาศงานเปิดตัวค่ะได้รับเกียรติจากเหล่าศิลปินดาราชื่อดังอาทิ เกรทกาญจน์เกล้าด้วยเสียงเก้าหวานหวานอรุณนภาพานิจจรูน แพรวคณิตกุลเนตรบุตร เมวาสนาอินทแสง กรุงกลิ้งลังสีมา ยาย่าหญิงรัฐาโพงาม และตุลตุลยเทพเอื้อวิทยา ซึ่งต่างประทับใจในคอนเซปต์และบรรยากาศของคลินิก การเปิดสาขา Intercontinental ครั้งนี้ไม่เพียงสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับลูกค้า แต่ยังตอกย้ำจุดยืนของ S-Mart AWC ในการเป็นบ้านสุขภาพและความงามส่วนตัว ที่ดูแลทุกคนด้วยความอบอุ่นโปร่งใสและมาตรฐานสูงสุดค่ะ
กับการเกิดขึ้นของ S มา S
จริงๆครับคือเรามีเป้าหมายนะครับเราต้องการผลักดันนะครับให้เมืองไทยเนี่ยนะครับก็คือเป็นฮับในเรื่องของการดูแลสุขภาพแบบยั่งยืนในคอนเซปต์ทางด้านของวิทยาการด้านของศาสตร์แห่งการชะลอวัยนะครับวันนี้นะครับเราได้ขยายสาขาเข้ามาในตัวของเซ็นเตอร์กรุงเทพนะครับเรามีประสบการณ์ทางด้านของดูแลทางด้านนี้นะครับองค์รวมแบบภายในสู่ภายนอกเนี่ยมา สิบเก้า ปีนะครับแล้ววันนี้เราขอเสนอตัวเข้ามาดูแลเพื่อใกล้ชิดนะครับกับ หลายคนดีกว่านะครับที่ต้องการดูแลสุขภาพนะครับก็เราเลยดันตัวเองเข้ามาเพื่อจะให้ผู้บริโภคนะครับแล้วก็ให้คนที่ตระหนักในเรื่องนี้เนี่ยได้ใกล้เข้ามาดูแลตัวเองได้ดีขึ้นครับ
กับคอนเซ็ปต์
ใช่ครับ คอนเซปต์ก็คือว่า
Boutique Luxury Wellness
การดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยอยากมีสุขภาพที่ดีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราไม่ใช่แค่ไม่อยากเจ็บป่วยเท่านั้น แต่เราอยากมีสุขภาพที่ดีที่สุด เอาง่ายๆว่าถ้าเราสามารถรักษาตัวเองตอน ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า เนี่ยให้นานที่สุดเท่าไหร่เราก็คงอยากจะทำถูกไหมครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะมีความงามในการจะทำทุกอย่างให้ดูเด็ก แต่ถ้าเกิดใจเราไม่เด็กนะครับ ง่วงนอนอ่อนเพลียหดหู่ท้อแท้เบื่อหน่ายเซ็ง หน้าที่เด็กก็ไม่เกิดประโยชน์ ดังนั้นการดูแลทั้งภายในและภายนอกเนี่ยคือสิ่งที่มีความสำคัญ แล้วเราอยากนำศาสตร์ที่เป็นองค์ความรู้ที่ถูกต้องในการดูแลแบบครบวงจรนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าแบ่งคนออกเป็นสามกลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งเลยคือไม่มีอาการอะไรเลย ปกติดีแข็งแรงดี กลุ่มเหล่านี้อาจจะเริ่มมีความเสี่ยงบางอย่าง อาจจะเริ่มมีความผิดปกติอะไรบางอย่างที่ยังไม่มีอาการ เราสามารถที่จะ boost up ด้วยวิถีชีวิต สารเสริมอาหาร หรือการปรับการล้างสารพิษอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้เรายืดระยะเวลาไปได้ กลุ่มที่ สอง คือกลุ่มที่มีอาการ แต่ไปตรวจแล้วไม่เจอโรคอะไร แล้วก็เริ่มมีอาการน่ารำคาญนะครับ ง่วงนอนอ่อนเพลียนอนไม่หลับซึมเศร้าหดหู่เบื่อหน่ายเซ็งเป็นผื่นท้องอืดจุกเสียดมีลมมีแก๊สกรดไหลย้อน ภูมิแพ้ติดเชื้ออ้วนง่ายลดน้ำหนักลงยากนู่นนี่นั่น ฟังเสร็จ ฟังเสร็จป่วยกันหมดเลยนะ ทุกคนทุกคนไปยักหน้ากันหมดเลย คนเหล่านี้เราเจอเยอะมากนะครับ คนเหล่านี้ไม่รู้ว่าถ้าเราไม่เจอโรคอันตราย มันไม่ได้แปลว่าเราแข็งแรงนะครับ เรามันคือสัญญาณของยอดภูเขาน้ำแข็งอันหนึ่งที่บอกถึงฐานอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ถ้าเราค้นเจอแล้วเราตัดไฟตั้งแต่ต้นลม หรือพูดได้ง่ายเอาขี้เถ้ายัดปากมันซะนะครับ มันจะได้ไม่ผุดไม่เกิดปัญหาเหล่านี้จะไม่ลุกลามไปเป็นโรคเรื้อรังในอนาคต กลุ่มที่ สาม คือกลุ่มที่เจ็บป่วยแล้วครับมีโรคเรื้อรังแล้วนะครับเราต้องยอมรับว่าเมื่อคุณเป็นโรคเรื้อรังคุณโรคเรื้อรังหลายโรคคุณต้องกินยาตลอดชีวิต และในปัจจุบันถามคุณหมอคุณหมอก็ไม่มีทางรักษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคเสื่อม สมองเสื่อมกระดูกเสื่อมข้อเสื่อมภูมิคุ้มกันเสื่อมหลอดเลือดเสื่อมทุกสิ่งอย่าง สิ่งเหล่านี้การแพทย์ปัจจุบันเก่งมากในการรักษาอาการปัจจุบันทันด่วนหรือป้องกันภาวะฉุกเฉินได้ แต่สิ่งที่แพทย์ปัจจุบันทำไม่ได้คือทำให้มันหายขาดไม่ได้ สิ่งหนึ่งที่เรามีความหวังคือถ้าเราหา root of cause หรือรากของต้นปัญหาเหล่านั้น แล้วกลับไปแก้มัน เราพบว่ามันทำให้คนไข้มีอาการดีขึ้น ลดการใช้ยาลดภาวะแทรกซ้อน ดังนั้น สาม กลุ่มนี้ครับคือกลุ่มที่เขาต้องการบริการทางด้านนี้นะครับวันนี้คือบริการที่เราคิดว่าเราเป็นภาพรวมของจิ๊กซอว์ทุกๆชิ้นนะครับเราคงจะเคยเห็น anti-aging wellness หรืออะไรก็ตาม longevity อะไรก็ตาม มันเหมือนเราได้จิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆครับแต่ว่าเราไม่เคยได้ภาพใหญ่ ดังนั้นเราเป็นภาพที่สามารถแสดงแสดงภาพใหญ่ให้ได้ครับ
จริงๆ ในก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยเข้าไปตรวจร่างกาย แล้วก็ตรวจ in general ทั่วไปนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราสามารถลง deep ลึกลงไป เพื่อไปดูเขาเรียกว่า lab บาง lab ที่จะไปคัดสรรที่จะดูว่าต้นเหตุและของปัญหาคืออะไร ถ้าเรามองกลับมาดูตัวเรา ถ้าเราตื่นเช้ามา เราส่องกระจกดู เราจะรู้สึกว่าทำไมวันนี้เราดูไม่สดใสไม่ fresh นะครับมันมันเขาเรียกว่าชัดเจนแบบเชิงประจักษ์นะครับ มันจะเห็นที่ eye contact ถ้าว่างตอนหยิบกระจกขึ้นมาส่องหน้าตัวเองดูจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมตาฉันดูหม่นหม่นหมองหมองๆทำไม energy ฉัน drop นะครับทำไม skin type ฉันรู้สึกไม่ไม่มัน มันดูไม่ bright อ่ะนึกออกไหมทำไมผมอยู่ดีทำไมอยู่ดีๆเนี่ยวัยเรายังไม่วัยเติบโตมากเลย เรายังเด็กๆอยู่ สี่สิบ ก็ยังเด็กๆอยู่เนาะแต่พอบางคนบอกว่ายังไม่โตถึงขนาดเอ๊ะทำไมวัยทอง แต่ทำไมเส้นผมเราขาดง่ายทำไมอารมณ์เราหดหู่ทำไมอารมณ์เราท้อแท้ทำไมเราไม่มี energy เหมือนเมื่อก่อน นี่แหละคือคำตอบที่เราจะ reverse จะผลักดันกันช่วยกันนะครับ มีบริบทที่ส่งเสริมกันและกัน ไปในสู่ตามที่อาจารย์มาศเคยบอกไว้เราต้องการมีร่างกายที่สมบูรณ์นะครับด้วย Optimal Health ครับ
แสดงว่าสาขานี้เพียบพร้อมทุก ทุกอณู
แน่นครับ เรียกว่าโปรแกรมต่างๆ หรือ lab ต่างๆ หรือการดีไซน์โปรโตคอลต่างๆ เราไปแก้ที่ต้นเหตุ ช่วยแล้วเป็น coaching เป็นเหมือนครอบครัวที่เราจะนั่งครีเอทีฟแล้วก็เป็นหลังบ้านแอบ consult เรื่องของที่ซุกเอาไว้ใต้เตียง คือเรื่องของภาวะซึมเศร้าได้ด้วยฮะ
เอ่อเราอาจจะไม่ได้พูดว่าเราครบร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ แต่เราพูดว่าเราได้หัวใจของร่างกายของคุณมาได้ครับ
แต่ละคน เซเลบริตี้ที่มาร่วมงานวันนี้ เป็นไงครับป้าสัมผัสกับสาขาอินเตอร์คอน แต่ละคนเป็นไงบ้าง เอาเริ่มที่ใครก่อน
โอเค
พี่เมย์ก่อน
คือเมย์ดีมากเลยเพราะว่ามันคือใกล้คอนโด
ค่ะ
ห้านาที
เลย
อยู่ออฟฟิศฝั่งตรงข้ามอยู่ โอ ซี ซี ตรงนี้คือใกล้ คือการดูแลตัวเองถ้ามันใกล้ขึ้นมันก็ทำให้สะดวกกับผู้บริโภคเนาะ การเข้ามาอยู่ข้างในคือปกติก็จะไปอยู่ที่สาขานู้นอยู่แล้ว แต่บางทีไปไม่ทันทำงานดึกอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบ มันก็เป็นอุปสรรคนิดนึง การเข้ามาอยู่ในเมืองคือสำหรับเมย์คือดีมากตอบโจทย์ เพราะมันใกล้แล้วก็สะดวกค่ะ
พี่แพรวเหรอคะ
ของแพรก็ใกล้บ้านเหมือนกันขึ้นรถไฟฟ้ามาได้นิดนึงเองอะแล้วก็ที่สำคัญคือแพรรู้สึกว่าที่นี่ดูเข้าไปแล้วอะไม่รู้สึกว่าแบบเราปกติบางที่เราเข้าไปแล้วรู้สึกอึดอัดอะแต่ที่นี่เรารู้สึกว่าเออมันเล็กๆกำลังน่ารัก แต่ว่ามันดูแน่นไปด้วยทุกอย่างที่มีพร้อมที่จะดูแลสุขภาพเราอะค่ะค่ะ
จริงค่ะ
ค่ะกี้มองว่าการที่ย้ายเข้ามาอยู่ใจกลางเมืองเป็นประโยชน์กับประชาชน แล้วก็คนทั่วไปที่จะสามารถเข้าถึง แล้วก็อาการต่างๆ ที่เมื่อสักครู่นี้ เอ่ออาจารย์กับพี่เป้ได้บอกไปนะคะ บางอย่างเราอาจจะมองไม่เห็นอะ
อืม
เรารู้ว่ามีอาการแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรโรงพยาบาลอาจจะไม่ได้สามารถระบุได้อย่างชัดเจน ไปหลายครั้งแล้วก็ยังไม่ได้ มาที่นี่สักครั้งหนึ่งกิ้งเองนะคะ ก็ไปที่สาขารามอินทราด้วย
ใช่
กิ้งก็เป็นคนไข้อาจารย์ด้วย อาจจะเป็นเทคนิคเคล็ดลับว่าทำไมตื่นตีสามอ่านข่าว
อืม
หลังจากนั้นเช้ายังมาต่อตรงนี้ไปเรียนต่อได้อีกเสาร์อาทิตย์ตอนนี้
โดยไม่ยอม
เรียนเพิ่มอีกใบหนึ่งมันมันมีความสุขแล้วก็ยังมีพลังเหลือมาก มันตอบโจทย์จริง ๆ ค่ะ
คุณหญิงค่ะ
ก็ค่อนข้างใกล้คอนโดคุณหญิงค่อนข้างใกล้คอนโดเพราะว่าคอนโดอยู่สุขุมวิทซอยสิบก็นั่งรถไฟฟ้ามาได้เลยแล้วก็ที่สำคัญคือรู้สึกว่าพอมันอยู่ในกลางเมืองอะค่ะอีกว่าก็จะได้กลุ่มลูกค้าใหม่ๆแล้วก็ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าใหม่ๆด้วยที่เอ่อต้องการความรวดเร็วต้องการ
ค่ะ
reboot ตัวเองอย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยอย่างตัวหญิงเองหญิงทำงานหนักอย่างเงี้ยบางทีหญิงก็ต้องการพวก drip วิตามินหรืออะไรเงี้ยค่ะบางทีเรารอให้ตัวเอง recovery มันอาจจะไม่ทันกับเอ่องานหรือภาระทุกอย่างที่มันทำงานอยู่ทุกวันอย่างเมื่อคืนก็เสร็จตีสี่อย่างเงี้ยวันนี้ก็ต้องมาอย่างเงี้ยเอ๊ะจะฉีดอะไรเข้าเส้นดีอะไรเงี้ย รู้สึกว่าเอ๊ะมีอ่ามีคอลเลคชันอะไรบ้าง boost boost อะไรเงี้ยเพราะว่าคือบางทีร่างกายเราอะค่ะเราใช้งานมาเราไม่รู้หรอกคือในในฐานะที่เป็นนักแสดงบางทีเราเล่นละครเราเล่นอะไรมา ความเครียดหรือความสะสมพอเราสั่ง cut เรารู้ตัวว่ามัน cut นะแต่อารมณ์มันไม่ได้ cut ไปกับเรา บางทีมันมันอารมณ์นั้นมันยังอยู่ในตัวเรา มันยังจมอยู่ในตัวเรา ซึ่งหญิงมองว่าเรื่องของการ depress หรือโรคซึมเศร้าอะค่ะ มันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยณปัจจุบันด้วยนะคะ ดังนั้นหญิงรู้สึกว่าเออมีคลินิกที่อยู่ในเมืองขนาดนี้ แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญอย่างทั้งอาจารย์มาอาจารย์เป้อย่างเงี้ยหญิงบอกได้เลยว่าที่เนี้ยน่าจะเป็น hub ใหม่สำหรับคนที่รักสุขภาพในยุคใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น
น้ำหวานนะคะ
ค่ะก็จริงๆแล้วนอกจากเรื่อง location แล้วนะคะ แล้วเราก็รู้ว่าเราอยู่ในมือแพทย์ทีมมือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจริงๆ รวมถึงเนี่ยค่ะอยากจะให้เข้าไปในบรรยากาศคลินิก มันไม่รู้สึกเหมือนเราเป็นผู้ป่วยอะค่ะ หรือเรารู้สึกเอ๊ะวันนี้ฉันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า เราไม่รู้สึกเหมือนเราเราตกเป็นผู้ต้องสงสัยอะไรแบบเนี้ยมันเหมือนเราแค่เออไป boost ไปเสริมให้เราดูดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันก็ให้ความรู้สึกสบายๆไปกันเองกับคนไข้ด้วย
เก
อืม
คือสำหรับเกรซแล้วอะค่ะ คือรู้สึกว่า คือการเข้าคลินิกนะคะ อันนี้มันแล้วแต่แต่ละคนว่ายังไง คือถ้าสำหรับเกรซเนี่ยมองตัวเองถ้าไม่ได้มีอาหารเสริม ไม่ได้มีคลินิกเนี่ย โอ้โห ตัวเองไปนานมากแล้วค่ะ เพราะว่าตัวเองจริงๆแล้วเพิ่งมาค้นพบว่า subconscious stress ของตัวเองอะมีมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เพราะเราทำงานเด็ก หลายๆ คนก็อาจจะเป็นนะ แต่ว่าไม่รู้ตัว ถ้ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะให้ลองเปิดใจเดินเข้ามาหน่อย หลายคนอาจจะมองโอ้ย longevity เท่ากับ luxury หรือเปล่า ก็มันไม่มีอะไรแพงนะคะ ถ้าเป็นร่างกายเราจริงๆ เสียตอนนี้นะ เสียน้อยดีกว่าทำงานไปเรื่อยๆ สุดท้ายอ่ะบั้นปลายก็ต้องไปเสียอยู่ดี
เออ
อืม
อืม
สุดท้ายอาจารย์ ฝากสาขานี้ค่ะ Intercontinental
โอเคครับ ก็อยากจะฝากบอกว่านะครับ ความเจริญของมนุษย์ ความ civilization น่ะทำให้เราสะดวกสบายก็จริงนะครับ แต่ในความในทางตรงกันข้ามนะครับ ความเจริญหลาย ๆ อย่าง อาหารเทคโนโลยีทำให้เราร่างกายเสื่อมลงและเป็นโรคเรื้อรัง ทำอย่างไรที่เราจะ survive อยู่ท่ามกลางความเจริญเหล่านั้น เสพสิ่งต่าง ๆ อย่างมีความสุข และมีชีวิตที่มีสุขภาพที่ดี ให้ใช้สิ่งเหล่านี้ให้นานที่สุด นั่นคือสิ่งที่เราต้องค้นหาคำตอบด้วยตัวเองครับ
ขอบคุณค่ะทุกท่าน
จริงๆเนี่ยพี่จะขออนุญาตเรียนนะครับ เพราะว่าพี่เชื่อว่าทุกท่านน่ะคือทำงานเหนื่อยมาก แล้วก็ชีวิตเนี่ยทำเพื่อสังคม เพราะว่าต้องทำสื่อทำอะไรเนี่ยและสื่อทั้งหมดที่ออกไปเนี่ยผมเอ่อพี่เชื่อเลยว่าทุกคนน่ะต้องเขียนคอนเทนต์ต้องทำอะไรอีกเยอะ แล้วต้องวิ่งต้องบริหารการจัดการเวลาเยอะ พี่อยากเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ประมาณสัก สิบห้า นาที อยากจะให้อาจารย์มาศได้เลคเชอร์บรรยายสั้นๆ ไม่พี่ไม่ได้ต้องการอะไรในส่วนตรงนั้น แต่อยากให้ทุกคนได้ลอง apply กลับไปใช้ ซึ่งจะเกิดประโยชน์ โดยปกติ อาจารย์จะเลคเชอร์ในหลักสูตรที่เป็นปริญญาโทและปริญญาปริญญาเอกนะครับทางด้านของ anti aging medicine และอาจารย์มีประสบการณ์ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับแล้วหลักสูตรเนี่ยเกิดมานะตอนนี้ก็ประมาณ สิบเก้า ปีแล้วนะครับและพี่เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สื่อซึ่ง พวกเราทุกคนตระหนักถึงนะครับว่าอยากให้ทุกคนน่ะกลับมาดูแลตัวเอง ให้รักตัวเอง ดูแลคนรอบข้างนะครับ ดูแลบุพการีคุณพ่อคุณแม่ ดูแลครอบครัว แล้วจะเข้าใจแก่นแท้ของเวชศาสตร์ชะลอวัยหรือ anti aging แบบถูกต้องและถูกวิธี ขอบคุณครับ เรียนเชิญครับ
เสริมเสริมพี่เป้ได้ไหมคะ
ครับครับ
ก็อยากให้ไปจริงๆเพราะว่าสำหรับแพรวแพรวรู้สึกว่าสำหรับใครที่แบบเริ่มอยู่ในวัยเจนเดียวกันนะคะแล้วมันจะมีความเครียดที่เราเริ่มตอนเช้าเราเริ่มโรยแล้วเราเริ่มง่วงนอนตอนเช้าเนี่ยอันนี้เป็นทรายแรกของการเครียดสะสมแล้วตอนกลางคืนตื่นกลางดึกนะคะถ้าฟังพอเชื่อว่าอีกสักสามอาทิตย์อะแล้วชีวิตจะเปลี่ยน
ครับ คือคือไม่ต้องการให้ทำอะไรครับ แต่อยากให้ลองฟังและลองนึกถึงตัวเองให้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์เครื่องนี้มูลค่ามันเยอะมาก ถ้าเปรียบกับรถไม่ว่าจะเป็น Luxury Car แค่ไหน เพียงแค่ขับเคลื่อนออกมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือหายไปแล้ว แต่ว่ามันสามารถซ่อมได้ แต่ร่างกายของเรามันเปลี่ยนอะไรไม่ได้ ขออนุญาตเรียนเชิญจากหัวใจครับ เพราะว่าวันนี้ขอให้อาจารย์มาศเลคเชอร์สักสิบกว่านาทีพอนะครับ ขอให้อาจารย์ให้ keyword สั้นๆ ให้น้องๆได้กลับไปดูแลตัวเองนะครับ ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ